นี่คือภาพบรรยากาศการอุดหนุนผลิตภัณฑ์ โครงการพระราชดำริภายใต้แบรนด์ดอยคำซึ่งวันนี้นะคะได้ตอบโจทย์คนเมืองด้วยการพัฒนาผลิตภัณฑ์ที่ทันสมัยโดยรูปแบบที่สวยสีสันสดใสเพื่อตอบโจทย์คนรุ่นใหม่ได้อย่างน่าสนใจค่ะ
จากการดำเนินงานได้เป็นที่ประจักษ์ในความสำเร็จ ภายใต้โครงการหลวงโมเดลและองค์ความรู้ที่สั่งสมมากว่า 5 ทศวรรษ โครงการหลวงได้ดำเนินงานในด้านต่างๆ ทั้งการพัฒนาชุมชน เศรษฐกิจ สิ่งแวดล้อม และเผยแพร่องค์ความรู้ทำให้ประชาชนมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น ทั้งยังเกิดผลงานวิจัยพันธุ์พืช พันธุ์สัตว์หลากหลายชนิด มีผลิตภัณฑ์ เครื่องมือและนวัตกรรมใหม่ๆ ไปสู่การใช้ประโยชน์ได้อย่างกว้างขวาง ทั้งในระดับประเทศและนานาชาติ ภาพการเสด็จพระราชดำเนินไปทรงเปิดงาน ณ ศูนย์การค้าเซ็นทรัลเวิลด์ในงานโครงการหลวง 5C ภายใต้แนวคิด ไออุ่นจากขุนเขาเรื่องเล่าสู่ใจกลางเมือง เมื่อวันที่ 4 สิงหาคม 2566 ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี สะท้อนถึงแนวทางแห่งพระบรมราโชบายของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ที่ทรงสนับสนุนมูลนิธิโครงการหลวง ได้มีการดำเนินงานที่มุ่งเน้นงานวิจัย พัฒนาเทคโนโลยี และนวัตกรรมใหม่ๆ มาอย่างต่อเนื่อง การส่งเสริมอาชีพ และการจัดการด้านการตลาดที่ครบวงจร ดังที่ได้สะท้อนผ่านความสำเร็จจากผลิตภัณฑ์แปรรูปของบริษัทดอยคำผลิตภัณฑ์อาหารจำกัด ซึ่งเป็นหนึ่งในโครงการพระราชดำริ โดยได้จัดแสดงผลิตภัณฑ์ต่างๆ ภายในงานโครงการหลวง 5C นำเสนอจุดแข็งของแบรนด์ตราดอยคำในด้านผลิตภัณฑ์ที่ผลิตจากผลไม้สดจากธรรมชาติ เพิ่มความสดชื่นแก่ผู้บริโภคได้ง่ายๆ ด้วยการนำไปแช่ในช่องแช่แข็ง ฉีกซองรับความอร่อย และป๊อปความสุขได้ทุกช่วงเวลาที่ต้องการความสดชื่น เป็นสโลแกนง่ายๆ 3 คำ แช่ ฉีก ป๊อป ทั้งยังบรรจุในแพคเกจจิ้งรูปแบบใหม่ที่ไม่ลืมใส่ใจต่อสิ่งแวดล้อม เป็นไปตามหลักการทำงานของโครงการพระราชดำริ
บอกว่าตลาดน้ำผลไม้มันตกลงเรื่อยๆนะครับตอนนี้เราจะทำยังไงเพราะเราจะต้องดูแลเกษตรกรเราอยู่ มันเป็นนวัตกรรมตรงที่ว่าการแพ็คตัวนี้และการขนส่งเนี่ย เราขนส่งด้วยอุณหภูมิห้องนะครับแล้วภาชนะที่ใช้เป็นกระดาษ นะครับเพราะฉะนั้นรักโลกการขนส่งมาเนี่ยไม่ต้องใช้รถห้องเย็นเพราะมันลดเรื่องการใช้พลังงานลงอันนี้ก็เป็นนวัตกรรมตัวใหม่ซึ่งเราคิดแล้วเราก็รักโลกเป็นกรีนเพราะนโยบายเราโกกรีน
ที่สำคัญที่ดอยคำตั้งใจคือการส่งต่อผลิตภัณฑ์ที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม การสืบสานความกินดีอยู่ดี สุขภาพที่ดีของคนไทยตามพระราชดำริ
โครงการหลวงนะคะเป็นโครงการที่มีคุณค่าสำหรับคนไทยทั้งด้านของสุขภาวะที่ดีด้วยนะคะแล้วยังช่วยเกษตรกรไทยด้วยให้มีอาชีพมีรายได้ที่ดีด้วยนะคะส่วนดอยคำนี่ถือว่าเป็นแบรนด์ชั้นนำนะคะที่เป็นผู้ที่ปลุกให้คนเห็นถึงคำว่าคุณค่าของผลิตผลของเกษตรกรนะคะแล้วก็นำมาสู่การแปรรูปเห็นมีสินค้าไอซ์ป๊อปด้วยค่อนข้างจะ ปลื้มใจนะคะเพราะว่าเป็นสินค้าที่ดูเขา mass แล้วเขาเด็กลงแล้วเขาทำให้ใครๆก็เข้าถึงดอยคำได้ง่ายขึ้นค่ะ
ครอบครัวชอบค่ะเพราะว่าอย่างแฟนก็ชอบทานน้ำมะเขือเทศใช่อันนี้ก็จะไปซื้อให้ลูกๆทาน
ค่ะ
เพราะว่า
อันนี้ก็เป็นรู้ว่าเป็นนม
ใช่เป็นนมอัดเม็ดใช่ไหมคะ
อัดเม็ดเป็นกลิ่นทุเรียนเด็กๆมันกินง่ายเนาะ ค่ะ รู้สึกยังไงที่เรามีโครงการพระราชดำริโครงการหลวง
ดีค่ะจริงๆก็ช่วยเหลือ เกษตรกรด้วยแล้วก็ทำให้แบบว่า เมืองไทยมันมีของดีอะเนาะเราก็ได้แบบว่าต่างชาติเราก็ได้เห็นด้วยอะค่ะ
การได้รับรางวัล Creative Business Award สะท้อนถึงผลสำเร็จ แนวทางพัฒนาผลิตภัณฑ์ของดอยคำ ต้นแบบบริษัทธุรกิจเพื่อสังคมที่ดำเนินงานตามศาสตร์พระราชา อันสอดคล้องกับโครงการหลวงโมเดล สร้างสรรค์พัฒนาผลิตภัณฑ์เพื่อสุขภาพ ตอบโจทย์สังคมคนรุ่นใหม่ ใส่ใจสิ่งแวดล้อม ความยั่งยืนตามแนวพระราชดำริ
โครงการหลวงมีผักสดนะครับซึ่งจุดแข็งมากเราก็ทำเครื่องแกงส้มมานะครับน้ำแกงสะดวกต่อผู้บริโภคเพราะฉะนั้นคนที่บริโภคเนี่ยหนึ่งผักที่สะอาดปลอดภัยเรียบร้อยนะครับมาถึงแกงส้มของเราที่ รสชาติจัดจ้านมากนะครับแล้วก็เหมาะกับคนที่อยู่ในคอนโด
ประหยัดเวลาด้วย ค่ะ
นะครับหรือในชีวิตประจำวันที่ง่ายๆเนี่ย
ค่ะ
ก็ทำให้ทุกอย่าง มันเดินหน้าต่อไปครับ
ค่ะและนี่ก็เป็นการสืบสานรักษาต่อยอดแนวทางแห่งพระราชดำริสู่คนรุ่นใหม่อย่างมั่นคงนะคะ
รุ่นใหม่ ครับยั่งยืนด้วยครับ
ยั่งยืนด้วย
จึงนับเป็นพระมหากรุณาธิคุณที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จพระราชดำเนินไปทรงเปิดงานและทอดพระเนตรผลงานการเจริญเติบโตของมูลนิธิโครงการหลวง 5C เป็นแรงผลักดันให้เกิดการพัฒนาต่อยอดโครงการหลวงโมเดลยิ่งขึ้นไปเพื่อประโยชน์สุขของคนไทยตลอดไป
จากต้นทางโครงการหลวงสู่ดอยคำเกษตรเพื่อชุมชนผลิตผลเพื่อคนไทยยังคงเป็นความมุ่งมั่นของบริษัทดอยคำผลิตภัณฑ์อาหารจำกัดเพื่อร่วมกันสืบสานรักษาต่อยอดแนวทางแห่งพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 10 ต่อไปอย่างมั่นคงสวัสดีค่ะ